สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
จริงๆนะคะถ้าใจคุณป๊อตแค่นี้คุณไม่สมควรจะเป็น รักษาการนายกรัฐมนตรีเพราะคุณจะต้องใจใหญ่กว่านี้สิ่งที่คนไทยอึดอัดอ่ะมันมากกว่าความรู้สึกของคุณในปัจจุบันตอนนี้มากมาย ขนาดคุณยังไม่เสียขาเลยคนเขาพูดนิดเดียวคุณกลับรู้สึกว่าคุณเดือดคุณร้อนแล้วคนไทยทั้งประเทศนะที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณเขารู้สึก คุณภูมิธรรมการที่คนบอกว่าคุณจะฟ้องคนที่บอกว่าก็ลองตัดขาคุณดูสิคุณจะรู้สึกไหมจริงๆนะคะถ้าใจคุณป๊อตแค่นี้คุณไม่สมควรจะเป็น รักษาการนายกรัฐมนตรีเพราะคุณจะต้องใจใหญ่กว่านี้สิ่งที่คนไทยอึดอัดอ่ะมันมากกว่าความรู้สึกของคุณในปัจจุบันตอนนี้มากมาย ขนาดคุณยังไม่เสียขาเลยคนเขาพูดนิดเดียวคุณกลับรู้สึกว่าคุณเดือดคุณร้อนแล้วคนไทยทั้งประเทศนะที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นเยอะถ้าคุณอยากฟ้องคุณก็ต้องฟ้องคนทั้งประเทศ เพราะคุณต้องพิจารณาตัวคุณเองแล้วว่าการทำงานของคุณน่ะมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงคุณอยู่ในรักษาการนายกรัฐมนตรีถ้าคุณทำไม่ได้ก็ออกไป แค่นั้นเองคนไทยต้องการให้คนมาเยียวยาหัวใจและรักษาปกป้องคนไทยที่กำลังรู้สึกเจ็บปวดแต่ไม่ใช่พอเขาบอกว่าถ้าคุณโดนตัดขาคุณจะได้รู้สึกแล้วคุณจะเที่ยวแล่ฟ้องคนอื่นคุณก็ฟ้องได้เลยถ้าคิดว่าสิ่งที่คุณทำก่อนที่คุณจะตุยในชีวิตนี้แล้วมันเป็นการสร้างความภาคภูมิสร้างความเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรีแก่ตัวคุณเองคุณก็ฟ้องได้เลย แต่คนไทยจะจำคุณไว้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ทำปกครองอยู่ในขณะที่เรามีสงครามกันแล้วทหารเราต้องโดนเหยียบกับระเบิด เมื่อไหร่ที่เราหยุดยิงแต่ฝั่งคนไทยทหารไทยขาขาดได้เกือบทุกวัน ตรงนี้คุณจะตอบคนไทยได้ยังไงนี่คือสิ่งที่มันสะท้อนเขาแค่เปรียบเปรยหรือคุณจะยอมให้เขาตัดขาจริงๆล่ะ มันพูดถึงความเจ็บช้ำมันพูดถึงความเจ็บปวดมันพูดถึงความเสียใจมันพูดถึงหัวอกคนไทยที่พูดแทนพ่อแม่ครอบครัว แม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาการของทหารที่ขาขาดเสียขาวันรุ่งขึ้นก็จะต้องส่งทีมใหม่ออกไปมันเจ็บปวดปวดมากนะทุกๆครั้งที่จะต้องดูลูกน้องตัวเองออกไปแล้วไม่รู้ว่าจะเจออะไรกลับมาพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องก็ไม่รู้ว่าวันนี้ลูกออกไปเจออะไรทุกๆวันคือแต่ภาวนาสวดมนต์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกหลานตัวเองแล้วคุณภูมิธรรมในฐานะที่คุณเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี คุณทำแต่คุณทำยังไม่ดีพอคุณยังทำไม่มากพอ คุณจะต้องประเมินผลการที่มีเสียงสะท้อนกลับไปนั่นคือ เค พี ไอ ของคุณมันสอบตกคุณทำงานไม่ดีไม่ได้ผลคนไทยไม่โอเคคนไทยประเมินการทำงานของคุณแล้วคุณสอบไม่ผ่าน คุณเข้าใจไหมภูมิธรรมคุณสอบไม่ผ่าน เพราะคุณทำให้คนไทยรู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำที่อ่อนแอประเทศไทยอ่อนแอเราอ่อนแอทหารหมดกำลังใจคนไทยจุกอกน้ำตาตก จงรับฟังเสียงสะท้อนคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วจงฟังเสียงสะท้อนจากคนข้างล่างที่เขาเลือกคุณไปที่เขาให้คุณทำหน้าที่แต่ไม่ใช่มาเที่ยวแร่ฟ้องคนอื่น